สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่อง Motorcycle Review อีกครั้งก็แล้วกันครับซึ่งวันนี้ทางช่องขอนำพาทุกท่านนะครับมาพบกับการรีวิวในรถในค่าย Honda ซึ่งถือว่าเปิดตัวส่งท้ายปี 2024 นะครับใหม่ๆล่าสุดนี้เลยนะครับซึ่งเป็นตัว Wave 125 นั่นเองครับตัว Wave 125 นะครับมาในพิกัด CC ก็คือ 125 cc นะครับ4จังหวะนะครับจ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดนะครับมีค่าความประหยัดน้ำมันนะครับที่มีการทดสอบและก็มีการ ลงในสื่อนะครับก็คือ 71.4 กิโลเมตรต่อน้ำมัน 1 ลิตรถือว่าประหยัดจริงๆนะครับประหยัดแรงและทนทานนั่นเองในตัวของ Wave 125 นะครับ นี่คือในส่วนของเครื่องยนต์นะ125 cc นะครับในตัวนี้ครับ Wave 125 นะครับที่เรานำมารีวิวกันวันนี้ก็คือเป็นโทนสีเขียวดำนะครับซึ่งตัวล้อแม็กตัวเป็นตัวท็อปเลยนะฮะก็จะมีเขียวดำน้ำตาล ดำน้ำตาลนะครับแล้วก็เทาแล้วก็สีขาวดำนั่นเองฮะซึ่งวันนี้เรามาชมตัวสีเขียวดำก่อนนะครับซึ่งเป็นตัวท็อปล้อแม็กนะครับล้อแม็กหน้าหลังนะครับ ก้านล้อแม็กอยู่ที่ 5 ก้านด้วยกันนะครับเรามาดูจุดเด่นๆกันเลยก็แล้วกันครับว่ามีในจุดไหนบ้างครับเริ่มต้นที่ตัวด้านหน้าก็คือระบบไฟ ก็คือถ้าเราเปิดสวิตช์ฮะไฟหรี่ก็จะออกได้เลยนะครับแล้วก็ตัวไฟหน้านั้นเป็นไฟแบบ LED นะครับไฟหน้า LED นะครับถือว่าเป็น ความสว่างความชัดเจนครับไม่ว่าจะต่ำจะสูงฮะสว่างกว้างนะครับมองได้แบบ ขับขี่ตอนกลางค่ำกลางคืนเนี่ยคือส่องสว่างได้ไกลแน่นอนนะครับและตอนกลางวันก็ เราเปิดไฟหน้าอยู่แล้วฮะคันอื่นก็จะเห็นเราได้ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเวลาขับขี่สวนทางกันนะครับแล้วในส่วนของตัว ที่เห็นครับตัวไฟเลี้ยวยังไม่ใช่ LED นะฮะตัวไฟเลี้ยวยังเป็นแบบหลอดไส้อยู่นะครับเดี๋ยวเปิดให้ชมเลยก็แล้วกันครับ นี่ครับไฟเลี้ยวด้านหน้าซึ่งจะอยู่ตรงแฟริง ด้าน หน้าซึ่งลงต่ำลงมาจากไฟหน้านั่นเองนะครับนะแล้วก็ไฟเลี้ยวด้านขวานะครับ ไฟเลี้ยวหน้าหลังนะครับก็ยังเป็นไฟแบบ หลอดไส้นะครับแต่ตัวไฟท้ายไฟท้ายนะครับไฟท้ายจะเป็นตัว LED อยู่ LED นะครับ LED นะครับนี่ไฟท้ายนะฮะ เพิ่มความสว่างความชัดเจนนะครับมุมมองของคนที่ขับขี่ตามหลัง เห็นแบบชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับโอเคครับนี่คือในส่วนของตัวไฟนะครับ ถ้าเราดับเครื่องนะครับนี่คือเราไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะฮะตอนนี้ก็คือเราเปิดสวิตช์ขึ้นมาไฟหนีด้านหน้าก็จะออกไฟท้ายก็จะออกให้เห็นนะครับโอเคครับ เรามาดูจุดต่อไปนะครับจุดต่อไปก็คือมาที่เรือนไมล์เลยก็แล้วกันครับ ในส่วนดูด้านนอกก่อนก็ได้ครับด้านนอกก็คือไม่ว่าจะเป็น fairing นะครับที่เราเห็นเป็นโทนสีเขียวเนี่ยคือเขียวจะเยอะกว่านะครับก็คือโทนสีดำก็จะมีในตัวคอนโซลตัวกลางแล้วก็ตัว หน้าเรือนบังไมล์นะครับตัวด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างที่บนเครื่องออกมานิดนึงฮะจะเป็นโทนดำนอกนั้นก็เป็นเขียวนะครับนี่เลยครับโทนแล้วก็ตัวสติกเกอร์ Honda จะอยู่ด้านหน้าตรง fairing นิดนึงนะครับแล้วก็มาที่โลโก้ด้านหลังนะครับด้านหน้าก็จะมี ประมาณนี้ครับนี่เลยนะฮะแล้วก็มาด้านหลังก็จะเป็นคำว่าเวฟนะฮะ125 ตัว 125 เป็นสติกเกอร์นะครับแต่ตัวที่เวฟนี้จะเป็นแบบนนออกมา โอเคครับตัวเบาะฮะตัวเบาะก็จะเป็นโทนสีดำเป็นเบาะตอนเดียวนะครับยาวนะครับนั่งสบายนะครับดูลักษณะ การออกแบบนะฮะรูปทรงนะฮะของคนซ้อนคนขับก็จะดูแบบต่างระดับนะครับหน้าที่ตัวเรือนไมล์ครับทีนี้ ในหน้าจอเรือนไมล์นะฮะเป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะครับถือว่าเป็นการ ออกแบบนะครับเป็นดิจิตอล LCD นะครับผสมกันกับแบบเข็มนะครับเข็มก็คือตัววัดรอบความเร็วนะครับถ้าเราบิดความเร็วขึ้นก็จะมีทั้ง ตัวเรือนไมล์ที่แจ้งด้วยเข็มวัดนะฮะแต่ตัวดิจิตอลก็จะมีการแจ้งค่าไมล์รวมนะครับแล้วก็ ตัว น้ำมันนะก็จะมีขึ้นให้นะครับหน้าปัดเรือนไมล์ถือว่าแสดงตัวไฟเลี้ยวนะฮะก็จะขึ้นซ้ายแยกนะฮะไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็จะมีการแยกให้นะครับและเวลาเราเปิดขึ้นมาปุ๊บไฟ engine หรือไฟตรวจสอบของเครื่องยนต์นะตรงนี้ไฟสีส้มนะฮะก็จะขึ้นมานะครับและตัวไฟสูงเวลาเราสตาร์ทเครื่องนะครับเวลาเราเปิดไฟสูงก็จะมีสัญญาณไฟสูงอยู่ตรงหน้าจอนะครับถ้าเราไม่ได้เปิดนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคนี่คือในส่วนของตัวเรือนไมล์แล้วตัวในสวิตช์แฮนด์นะครับด้านขวานะครับด้านขวาก็จะเป็น ปุ่มสตาร์ทนะครับนี่ด้านขวาปุ่มสตาร์ทนะครับด้านซ้ายก็จะเป็นสวิตช์ ไฟ ต่ำสูงสวิตช์แตรแล้วก็ ตัว ไฟเลี้ยวนั่นเองนะครับนี่คือในส่วนของ ตัวไฟ แล้วก็สวิตช์แฮนด์แล้วก็หน้าจอเรือนไมล์ที่เห็นแบบภาพรวมๆนะครับ พอดีวันนี้นะฮะอาจจะเป็นมุมมองแบบใหม่ที่เรานำมาถ่ายทอดอาจจะเป็นช่วง ตอน ยามค่ำคืนนะครับประมาณนี้นะฮะก็จะเห็นแบบมุมมองประมาณนี้ฮะแล้วทีนี้ในส่วนของตัวกุญแจนะครับตัวกุญแจนั้นเป็นกุญแจแบบนิรภัยล็อก2ชั้นนะครับนี่นะฮะก็คือถ้าเราล็อกคอนะสมมติเราล็อกคอปุ๊บนะฮะนี่ กดล็อกคอ หักซ้ายสุดนะฮะปุ๊บถ้าเราถอดปุ๊บนะฮะ ระบบม่านล็อกก็จะปิดให้อัตโนมัตินะครับก็จะเป็นการป้องกันการงัดแงะ แต่ถ้าเราจะเปิดนะฮะก็ใช้ตัวก้นกุญแจนะครับตรงนี้นะฮะเสียบเข้าตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เปิดง่ายๆนะครับ ตัวนี้สร้างความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคถ้าเราจะเปิดเบาะนะครับทีนี้ไม่ต้องถอดกุญแจนะครับเราเปิดมาอยู่ในอันนี้คือตำแหน่งที่ปิดกุญแจนะฮะแต่ถ้าเราเปิดก็คือ ต้องเปิดให้สุดแต่ถ้าเราจะปลดล็อกเบาะนะเรายังอยู่ตำแหน่งเซตนี้นะฮะแล้วก็กดเข้าไปนี่เป็นการปลดล็อกเบาะนั่นเองนะครับเปิดขึ้นมานะครับกล่องเก็บของใต้เบาะมีขนาดความจุอยู่ที่17 ลิตรแล้วทีนี้ถังน้ำมันก็อยู่ใต้เบาะเช่นเดียวกันครับตรงนี้เลยฮะตัวนี้คือเป็นปั๊มเชื้อเพลิงตัวนี้คือเป็นปั๊มไม่ใช่อันนี้คือถังน้ำมันซึ่งมีความจุอยู่ที่ 5.4 ลิตรนั่นเองครับนี่คือ ตัว Wave 125 กล่องเก็บของใต้เบาะและถังน้ำมันที่มีความจุที่ขนาดที่ว่าไปนะครับ จุดต่อไปครับ มาที่ในส่วนของช่องเก็บของด้านหน้ามีไหมมีฮะ อยู่ตรงด้านหน้านี่เลยครับก็สามารถใส่ขวดน้ำหรือว่า โทรศัพท์มือถืออย่างนี้ได้ครับนี่นะมาที่ระบบรองรับน้ำหนักหรือว่าตัวซับ แรงกระแทกต่างๆก็คือตัวนี้นะฮะก็คือโช้ค หลังนะครับเป็นโช้คคู่นะครับเป็นสปริงสีออกเป็นเทาๆนะครับนี่เลยฮะแล้วก็ด้านหน้าก็เป็นโช้คทั่วไปนะครับนี่ ก็ถือว่าในการช่วยซับแรง กระแทกหรือว่า ให้เกิดความนิ่มนวลนั่นเองนะสำหรับโช้คหน้าโช้คหลังระบบเบรกด้านหน้าเป็นแบบดิสเบรกนะฮะด้านหลังก็จะเป็นแบบดัมนั่นเองนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็มาแนะนำในส่วนของ ภาพรวมๆของเวฟ125 ปี 2024 ถือว่าส่งท้ายปีนะฮะก็ออกมาสีสันหลากหลายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสีที่แจ้งไปตั้งแต่ต้นนะฮะสีเทา ก็มีฮะสีดำอย่างนี้สีเขียวดำสีขาวดำก็มีฮะแล้วก็จะมีตัวล้อซี่ลวดนะซึ่งจะมี2สีก็คือสีน้ำเงินและก็สีแดงนะครับ ในขนาดของ ยางก็ ไม่แตกต่างจากรุ่นเดิมนะฮะก็อยู่ที่นะครับถ้าเป็นยางด้านหน้า 70/90 ขอบ 17 ถ้าเป็นยางด้านหลังก็ 80/90 ขอบ 17 เช่นเดียวกันครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ทาง <laughs> Motorcycle Review ต้องขอบคุณทุกท่านครับที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีเสมอมายังไงแล้วก็ เป็นกำลังใจง่ายๆเพียงท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยกันแล้วกันครับเพื่อเวลาเราลงคลิปใหม่ๆไปจะได้ไม่พลาดนั่นเองวันนี้ Motorcycle Review ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ